เป็นผงชูรสนี่ทำให้แบบกลมกล่อมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมร่วงนี่เมื่อเช้าก็ไปตัดผมมา เป็นไงบ้าง
แต่ ไม่ได้กินผงชูรสมาผมไม่ร่วงพี่ เป็นไงบ้างก็ต้องแบบว่าอะไรดีฮะ หล่อหล่อไหมครับตัดผมมาใหม่ใช่ไหม หล่อแต่ว่า ก็มีเจ้าของแล้วนะฮะ
โอ้ จีบติดแล้วเหรอครับ
เอ้ย
ฮะ
อะไร
ฮะ
อะไร
ฮะ
จีบอยู่ไม่ใช่หรอ อะไรอร่อยนะฮะ พี่แม็กอร่อยไหมเหรอฮะต้องลองมากินเองนะครับผม กินได้ไหมหรอ ต้องถามว่าพี่แม็กให้กินหรือเปล่าดีกว่า
หมายถึงอะไรนะครับ
หมายถึงผงชูรสครับ อะไร อ๋อ รักนี้จังเลยครับผม อยากจะบอกว่ารักนะทุกคนนะครับ รักมากๆเลยครับ แผลเหรอครับตรงไหน เดี๋ยวเรา พี่เขาบอกแล้วเป็นผมตัว360 องศาจับภาพไม่ทันนะครับ ลง